ก่อนจะเริ่มคลิปพายเมชั่นเป็นคนทำแอนิเมชั่นอย่าลืมไปเช็คเขากันด้วยนะ Meet the Amazing Merasmus ให้เสียงภาษาไทยโดย trollman กูคนเดียวนี่แหละ เรื่องราวที่ต่อจาก Meet the Amazing Pyro คาดว่ากระสุนของแมนโคจะไม่ได้รับการส่งต่อ ไม่มีการให้กระสุนหรือเสบียงอะไรสักอย่างเลย และสิ่งที่แย่ที่สุดคือแซกตันเฮลไม่ได้รับสายฉัน งั้นสเกลฉันต้องถามนาย แกทำอะไร เอาละอย่างแรกเลย นายบุกรุกความเป็นส่วนตัวของฉัน และอย่างที่สองฉันไม่ได้ทำถ้าไม่ว่าอะไรฉันกินไก่ต่อนะ ไม่ แล้วทำไมแกถึงบริสุทธิ์ก็ไพโรมันทำอะทำอะไรงั้นเหรอฆ่าแซกตันเฮลฮะฆ่าแซกตันเฮลเหรอใช่เลย พวกเราดูผ่านกล้องวงจรปิดแล้วก็สู้กันสนุกมากเลย และฉันก็พลาดตอนจบตอนฉันไปเอาไก่ นายรู้ใช่ไหมว่ากระสุนมาจากไหนฮะแมนโค และใครเป็นเจ้าของแมนโคเซ็กตันเฮลโอ้เดี๋ยวก่อนเวยเนยฉันเข้าใจปัญหาแล้วล่ะสเกลเรายังเหลือกระสุนที่เหลือใช่ไหม ฉันไม่อยากตอบคำถามนี้เลยสเกลมันหมดแล้วก็ฉันบอกได้ว่ามันหมดแล้ว
หา
พวกเราไม่มีกระสุน
โอ้พระเจ้า
สเกลทำไม เฮ้ยเพื่อน เรามายิงกระสุนพวกนี้ก่อนที่หมอจะมากินข้าวเย็นตอนนี้เลย ฉันว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างถึงทำให้มันหมด เออเรามีปัญหานิดหน่อย เออหวัดดี มันเปิดอยู่เปล่าวะ ก๊อกก๊อกอยู่กันหรือเปล่า ฉันไงจะจะถูกต้องนะครับ เอ้ย ออกไปให้หมดเลย ฉันคิดว่าเราทำแบบนั้นไม่ได้แอบพวกเรามาเอากระเป๋า เขาตื่นเต้นมากเกินไป พวกเราจะพังประตู ใจเย็น เดี๋ยว พวกแกมีกระสุนใช่ไหม ก็ใช่ นี่แกคิดว่าพวกเราจะมาบุกโดยไม่มีกระสุนเนี่ยนะให้เดานะ แกไม่มีกระสุน <laughs> ไม่ ฉันมีกระสุนเต็มไปหมดเลย เออก็ได้ ฉันไม่มีกระสุนนะเว้ย งั้นก็ดีสำหรับฉันเลยนะไอทีมฟ้า พวกแกไม่คิดจะเติมกระสุนกันหรือยังไง ไม่ ทางเทคนิคเรียกว่าไม่ ใช่ใช่พวกเรารู้ว่าทีมฟ้ามันโง่แค่ไหน ไปที่กระเป๋าเอกสาร <laughs> ใช่ โอเคหลีกทางไป เย้ ฉันเจอตู้เซฟแล้ว งั้นเอากระเป๋าเอกสารมาให้ฉันเลย ฉันมีคำถาม คำถามอะไรโซเจอร์ มันไม่มีกระเป๋าเอกสาร หาอะไรเนี่ย แกซ่อนมันไว้ที่ไหน ถ้าไม่ตอบฉันจะตบแกจนกว่าแกจะตอบ การตบจะเริ่มภายในสองสามไอ้พวกเราไม่ได้เอาไป อ้าวงั้นเหรอ ฉันก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหน เจ้าพวกทีมฟ้านี่มันโง่เกินไปแล้วนะ แล้วมันเกิดบ้าอะไรขึ้นถึงกระเป๋าเอกสารมันหายไป ฉฉันไม่รู้ พวกเราไม่เคยเสียอะไรแบบนี้มาก่อน เฮ้ย เดี๋ยว มารัสมัด อ่า พวกเราขอคืนนะ จัดการมัน
เร็ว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 
แม่แม่เดี๋ยวไกไปตายซะ ไอเด็กเปรต แล้วมันมีอะไรในกระเป๋าเอกสารนั่น โอ้นายก็รู้ ก็แค่โค้ดปล่อยจรวดแค่นั้นเอง ชิบหาย น้ำนี้เป็นเสมือนความเมตตาของฉัน ความเมตตาของฉันหมดไปแล้ว งั้นก็คงแค่นี้เพราะเราไม่มีความคิด ฉันไม่ใช่พวกความคิดสร้างสรรค์ พวกมันปล่อยจรวดสองลูกเพื่อทำลายฐานทัพของพวกเราที่มีอยู่ แปลว่าพวกมันจะปล่อยจรวดที่ไหนสักแห่ง แต่ที่ไหนฉันไม่รู้ แต่พวกเราต้องแก้ไขงานนี้เดี๋ยวนี้เลย พวกเราไม่รู้เลยว่ามันจะเอาจรวดไปทำอะไรบ้าง หมวกนายก็สวยดีนี่ ใช่ ขอบคุณ มีความคิดอะไรไหมไพโล ทุกคนมาดูนี่สิ แสงเปิดอยู่ ที่นั่นเป็นที่ล้างตั้งแต่เซ็กตันเฮลตายแล้วนะ ฉันคิดว่าแฮร์รี่พอตเตอร์มันต้องอยู่ที่นั่นแน่เลย งั้นตอนนี้เราไปเคาะกระดิ่งบ้านพ่อมดกันดีกว่า แต่ตอนนี้เรานอน ฉันง่วงแล้ว ใช่ ทุกคนเงียบๆไว้ นายได้ยินไหม การก่อสร้างสเกลฉันบอกให้นายเงียบ ไอ้ขี้แพ้ ให้ฉันดูหน่อย งั้นตรงนั้นมีอะไรบ้าง เซ็กตันเฮลคงไม่มีแฝดสินะ อาจจะไม่ ฉันไม่คิดเลยว่าเป็นอย่างนั้นอ่าอ่าฮะ อืม เรื่องนี้จะทำให้หัวของฉันระเบิดแน่นอน เอาละฉันไม่เข้าใจเลยว่าปัญหานี่คืออะไร คุณอยากได้ป่าดงดิบ ใช่ไหม ใช่ถูกแล้ว ก็นะที่นี่คือทะเลทรายใช่ไหม ผมไม่คิดว่ามันจะปลูกพืชได้เลยแหละนะ ฉันโคตรจะจะโหนเถาวัลย์แบบทาซาน ฉันมีตังเป็นล้านแต่นายบอกว่าปลูกพืชที่นี่ไม่ได้เนี่ยนะ ผมก็ไม่รู้อยากสาวแหนไหมล่ะ นี่คุณไม่มีความคิดเลยเหรอว่าที่นี่ปลูกอะไรไม่ได้เลย โอเค แกถูกไล่ออก ฉันขอวิศวกรที่สามารถสร้างความฝันของฉันได้ งั้นฉันขอไปตับๆกับหมีก่อนแล้วกัน อย่างน้อยนายก็รองแล้ว เฮ้ยมารอสวัตมาจากการไอ้มืดนี่ที แฮกสาหร่ายเป็นหนอน นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น ใช่แล้วก็อีกอย่าง นายตายแล้วไม่ใช่เหรอ ก็มีพ่อมดช่วยฉันไว้ หัวฉันเลยไม่ระเบิดแบบนั้นน่ะนะ แล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างสูง โค้ดประจรวดอยู่ไหน เขายี่ไปแล้ว ฉันไม่ต้องการมันอีกแล้วฉันแค่ไม่อยากให้นายมีมัน ทีนี้ฉันก็เสร็จภารกิจแล้ว Merasmus จัดการแบบนั้นหน่อย โอ้ขอบคุณงั้นฉันรู้สึกโกรธนิดหน่อยเวลาฉันถูกฆ่าฉันก็เลยอยากจะมา rematch กับนายไง หมัดต่อหมัด โอเคก็ได้เอาพลั่วไป มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไอ้ฆาตกรโรคจิตของฉันอยู่ที่ไหน หลังจากแว่นตาของไพโลแตกไพโลก็ได้เห็นความเป็นจริงของโลกใบนี้ นายก็คงรู้หลังจากที่เขาฆ่านาย โอ้ยช่างน่าเศร้า โอ้ Merasmus นายคงมีเวทมนต์ที่ทำให้เขาโกรธใช่ไหมแบบว่าบิ๊กกะบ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 ะฉันอยากได้คู่ต่อสู้ที่คู่ควร จัดไปลูกพี่ เอาจริงดิ สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นกับไพโรใช่ไหมมันไม่แฟร์เลยนะ Merasmus บู Merasmus บูแฮก ช้อนหน้าแกงฮาโดเคนขอเจ้าพวกโอ้ย เฮ้ยต่อยแบบธรรมดา พลังขึ้นเตาโอ้ย พลังนักกอบโลกคนจน โอ้ยเตะตีนคู่มาเลยไอ้หนูว้า แหก โอ้ยเฮ้ยอยากแดกกะปิตามมะนาวหรือเปล่าฉันอยากกินน้ำพริกแม่ปานอม อยากเปลี่ยนเป็นกะปิหวานมากกว่า ทำอะไรสักอย่างสิ sniper ตาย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 โอ้ย เฮ้ย พี่สนายจะไม่ทน มาสู้กันแบบลูกผู้ชายเลยพ่อหนุ่ม หน่อยที่สุด ฉันเปลี่ยนใจฉันอยากกลับบ้านบายละบายโอ้ยไอหมอเวนเอ้ยมาช่วยคนข้างล่างหน่อยสิอ้า อะไรวะ หลังแหวน พารา ในที่สุดผู้ท้าชิงมาแล้ว จัดมาเลย หยุด พวกแกทำบ้าอะไรกันวะเนี่ย ฉันจ้างพวกแกสองคนเพื่อมาสู้กันไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่ให้พวกแกมาเล่นกันและเสียเวลาแบบนี้ แล้วก็สร้างป่าดงดิบเนี่ยนะ แกจะต้องรีกระสุนให้กับสงครามของฉัน นี่มันก็สงครามของฉันนะ ลืมลืมมันไปเถอะ ฉันจะไม่ทนกับแก ฉันจะจัดการแก อย่าไม่จะจะคิดเลยนะไอ้หัวเหลี่ยม ฉันมีสิทธิครอบครองที่นี่ฝันไปเถอะพ่อตา งั้นเอาแบบนี้ไหมล่ะ พวกแกทั้งหมดหมดงานแล้ว งั้นถ้าไม่ว่าอะไรนะ ฉันขอไปตับตับกับหมีเหมือนเดิมดีกว่าอ้าเกรแมน แกมาทำอะไรที่นี่
ฉันจะยึดบริษัทแมนโค เพราะฉันมีสิทธิ์ที่จะเอามันคืนไง
ฉันไม่ซื้อ
มันไม่ซื้อ แผนบี ฮ่าฮ่าเอาไปกิน
เปลี่ยนแผนบริษัทของฉันกำลังถูกขโมย มีใครอยากช่วยแมนโคไหม จากทั้งหมดที่นายทำ แกคิดว่าฉันจะช่วยแกเหรอ ใช่ ฉันขอช่วย เย้ จัดเลยลูกพี่ แค่นี้ก็พอแล้วตะรุบบอลแม่งเลยแซ็กสตันเฮล